สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผม nrk Gamer TV นะครับก็เมื่อกี้ครับ กำลังจะนั่งอัดคลิปเลยครับมีคนโทรมาครับผมไม่ถ่ายใครครับดาวเอา เฟิร์นมีรู้นะ โทรมาครับ จะให้ท้าจะ ให้ผมไอ้นี่ ทำอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไอ้คลิปเต้นนะ เอ้ยไม่ใช่ไอ้คนเกย์อะ อะไรสักอย่างเดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะ แป๊บนึงออกมาข้างนอกก่อน มันยุ่งยากจังเฮ้ย อืม โอเค เดี๋ยววะ เมดิแคม อ๋อเดี๋ยวว่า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  เออนี่ไงนี่ไงนี่ไง ดูครับ นายนายเราขอให้นายเราขอท้านาย พี พี เอ พี สิบแปดบวก แล้วถ้าห้าคน รับคำท้าหรือเปล่า ไม่ทำเป็นเกย์ครับผมขอยอมเป็นเกย์ดีครับไม่ทำครับอับอายครับไม่เอาไม่เอาไม่เอา ผมขอยอมเป็นเกย์ครับไม่เอาไม่ดี <laughs> ไม่โอเคกลับมาเข้าเรื่องเกมต่อไปกันเลยกับ free battle นั่นแน่ พอเลยไม่เอาเลย เสียลง <laughs> ไม่ โนราแบบจะต้องมาทำอะไรแบบอย่างนี้ดูไม่ใช่แล้วไม่ใช่โนรา <laughs> เล่นซะเสียเลยไม่เอา โอเค อ่า solo battle เหมือนเดิมไหมเนี่ย วันนี้เล่นเป็นตัวอะไรดี อ่า เอาเป็น อ่า อืม เดี๋ยวนะคิดกันนะเออเอาเป็นนี่ดีกว่าเอ้ยไม่เอาไม่เอา อ่าเอาเป็น อิตาจิเอ้ยมีอิตาจิมันมีร่างอะไรบ้างอะ อ๋อมีอย่างงี้ด้วยเหรอ โอ้โห เอาละนี้นี่เนี่ย มาเจอกับ ดันส์อ่าไม่เอาไม่เอา ก็บอกว่าจะเอาดันโซแล้วเมื่อกี้ไม่เอาไม่เอาดีกว่า เอาเป็นคากาชิแล้วกัน มาเจอกันในด่านนี้ โอเค อืมอิตาจิกับคากาชินะ มาโอ้โอ้โอ้โห มึงโกงไปไหม โกงไปไหม โกงไปหรือเปล่า โอ้โห ทำให้ตายใหญ่แล้วตายไม่ทำให้ตายเล็กอะโอ้คิดดูดิ กะจะไม่แบบไม่ทำอะไรเลยใช่ไหม คือแบบเป็นโปรเจกต์ที่แบบเชียร์มาหักอะไรอย่างงี้ เอาไปกิน อ่านั่นนะ มาโอ้ยโอ้ยโอ้ย มา โอ้มา มา ช้าแป๊บหนึ่ง มา อี มาคากาชิคากาชิคากาชิเอ้ย คากาชิเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น มาคากาชิ คากาชิเจ้าเอ้ยคากาชิจ๋าเอาไปกินทำให้ตายใหญ่นั่นแหละโดน เอามาเทระสึ อืม ฮะ มา มา มาโดนโดนโดนนั่นแน่โอ้ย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  โอ้ยนั่นแน่ไม่โดน มามาตัว โอ้ยโอ้โห มาปักษา มา โอ้ยแกก็เอาด้วยเหรอคากาชิ โอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ผมไม่ได้อะเมื่อกี้ผมไม่ได้เหรอ เฮ้ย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 เอามาเฮ้ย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 กดเลยไม่ได้ มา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  เออ ซุซาโนะมาเร็ว ชนะครับนั่นเนี่ย เต็มเต็มเกือบแพ้ เลือดเหลือนิดเดียวอ่ะ โอ้ อิทาจิแบบเกือบตายอ่ะ เกือบตายอ่ะ แพ้คาคาชิที่อับอายขายขี้หน้าเขามากเลย <laughs> ปิดคลิปเลยอะไรเงี้ย มาโอเค ปวดหลังเหลือเกินขอพิงก่อนมันนึง โอ้ย อืม โอ้ยโอ้ย อืม โอเคเดี๋ยวลองเล่นอิทาจิร่างนี้มั้งดิ มา เจอกับ อืม ใครดี เอา เป็น เยนี่ดีกว่า มา จำชื่อไม่ได้เหมือนกันมาเจอกระดานนี้ โอเค สวยได้ฉันยิงใช่ไหมโนโตมอีกแล้ว
Let the battle begin.
ไปก่อนจะก่อนมา เอาโอ้ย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 ใจเย็นกระถาล้อมเหลวโอ้กระถาล้อมเหลวเหรอ โอ้ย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  มา มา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  มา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  มามามา โอ้ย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 ใจเย็น มา มามาอิทาจิมาแล้ว กลับมาแล้ว ทำไมตายไม่กิน ไม่โดนไม่โดนเหรอ ไม่โดนสิอารมณ์ไม่โดน โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระถาล้อมเหลว โอ้ยกระถาล้อมเหลว <laughs> เอ๊ะ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยมีอย่างงี้ด้วยเหรอ มันมีอย่างงี้ด้วยเหรอ มีอย่างงี้ด้วยเหรอ มา โอ้ยจะตายเลยเนี่ย จะตายเลยเนี่ย ขอกูชนะมันสักตาได้ไหม เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ เอาเราก็ทำได้นี่มา โอเคสุซาโน มา มา มานั่นแน่ ชนะเฉย อุ้ยขนลุกขนลุกโอ้โหชิวเฉียดขนลุกอะ โอเค อีกสตาร์ เอา ดี เอ็ม ซี ครบเลย โอเค โอ้ยขนลุกนึกว่าจะแพ้ซะแล้ว แม่ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงโอเคนี่เนี่ย เจอกัน อืมคิลเลอร์บี กับด่านที่มีชื่อว่า ด่านนี้เลย อืมมา โอเค คิลเลอร์บี คิลเลอร์บีโฟอะไรอย่างเงี้ยเคยดูไหมเมทัลไฟเบเบ้คิลเลอร์บีโฟ
Let the battle begin.
เราเกี่ยวอะไรกับพี่มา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 เอาไปกิน นั่นแหละ มามา รัวรัว โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาเล่นเราแทนแล้ว นั่นแหละ โอเค เอาไปกินมา โอ้ยโอ้ย ตรงนี้ปิชา มามา มา มามาโอ้ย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 ใจเย็นโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 จะแพ้จะแพ้โอ้ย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 บล็อกไม่ได้ โอ้เป็นท่าที่บัดซบมาก เกลียดท่าที่บล็อกไม่ได้อะเกลียดเกลียดมาก บอกได้หรือไม่บอกได้หรือเปล่าแต่ไม่บล็อกไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้มึงรัวมากอะ เฮ้ยมึงรัวมากคิลเลอร์บี โอ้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 โหโอ้โห โอ้ โอ้โหท่าที่เชี่ยมาก เชี่ยมาก โอ้เชี่ยมาก เชี่ยมากโอ้โห โอ้ โอ้ย โอ้จะตายแล้วอ่ะ ไม่เคยเล่นแพ้เว้ย ไม่เคยเล่นแพ้เว้ย โอเค เกือบตาย โอเค โอเค ก็เท่านี้ก่อนแล้วกัน อย่าลืมไม่ชอบก็ไลค์และ subscribe favorite share เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้ผมนะครับ อ่าสำหรับวันหน้าจะเล่นตัวอะไรก็มาติดตามชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็นูราคุงขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ จุ๊บจุ๊บ